นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ห้า สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้ เรามาทำความรู้จักเฌเรมี่ โดกู ว่าที่สตาร์คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ ห้า ข้อที่คุณอาจยังไม่รู้จัก จุดเด่นตรงไหน เส้นทางค้าแข้งผลงานในซีซั่นที่แล้วเป็นอย่างไรทำความรู้จักเฌเรมี่ โดกูว่าที่ปีกจรวดคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดดีลคว้าตัวเฌเรมี่ โดกู ปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมของแรนได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวบวก add-on หกสิบ ล้านยูโร ประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายหลักที่ทัพเรือใบสีฟ้าอยากได้มาแทนริยาชมาเลสปีกดาวดังทีมชาติแอลจีเรียที่ย้ายไปอยู่กับอัลอาลีสโมสรลีกซาอุดิอาระเบีย โดกูเป็นใครมาจากไหน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ ห้า ข้อสั้นๆ ดังนี้ หนึ่ง เส้นทางค้าแข้ง โดกูเกิดที่เมืองอันเวิร์ปประเทศเบลเยียม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสอง เริ่มต้นเส้นทางค้าแข้งกับอันเดอร์เลช โดกูขึ้นทีมชุดใหญ่อันเดอร์เลชในปี สองพันสิบแปด โดยลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด ทำได้ หก ประตูกับเจ็ดแอสซิสต์ตลอดช่วงเวลา สาม ฤดูกาลที่อยู่กับทีมดังของเบลเยียม จากนั้นโดกูย้ายไปอยู่กับแรนสโมสรในฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านยูโร ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ก่อนได้โอกาสลงเล่น เก้าสิบสอง นัด ทำได้ สิบสอง ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ สอง จุดแข็ง โดกูเป็นปีกที่มีความรวดเร็ว มีทักษะ และสารพัดประโยชน์ โดยสามารถเล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งในระบบแนวรุก สาม คน เชื่อว่าการเล่นของโดกูจะเข้ากับระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยจะได้หมุนเวียนลงเล่นกับฟิลโฟเดน บาร์นาโดซิลวา และแจ็คกิริ โดกูทำได้เยี่ยมในการลากบอลตัดเข้าในและสร้างความอันตรายให้กับแนวรับคู่แข่ง โดยเฉพาะการเลี้ยงบอลที่มีความน่ากลัวมาก สาม ได้รับการยกย่องจากกุนซือโรเบโต มาร์ติเนส อดีตกุนซือทีมชาติเบลเยียม เคยยกย่องโดกูว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถพิเศษ และมีคุณภาพสุดๆ ในสถานการณ์การดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่ง ขณะที่ชูเลียงสเตฟาน อดีตเทรนเนอร์แรนพูดถึงแข้งเบลเยียมว่าประทับใจกับทัศนคติเชิงบวกของเขา เขากระตือรือร้นที่จะเรียนรู้มาก เขารับฟัง เขาปรับตัวได้ดีมาก สี่ ทีมชาติเบลเยียมมาแทบทุกรุ่น โดกูมีชื่อติดทีมชาติเบลเยียมมาแล้วแทบทุกระดับไล่ตั้งแต่ ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบเอ็ด และเวลานี้ก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ติดทีมชาติเบลเยียมไปแล้ว สิบหก นัด ทำได้ สอง ประตู รวมทั้งในชุดที่ไปทำศึกยูโรปี สองพันยี่สิบ และฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ห้า ผลงานฤดูกาลที่แล้ว โดกูลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกเอิงฤดูกาลที่แล้วแค่ เก้า นัด และเป็นตัวสำรอง สิบหก นัด หลังจากที่ช่วงแรกของซีซั่นถูกดรอปไปเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม หลังเข้าสู่ช่วงเดือนมกราคม โดกูก็ได้โอกาสลงสนามมากขึ้น และนี่คือสถิติของเขาในฤดูกาลที่แล้ว ห้า ประตู โอกาสยิง ยี่สิบสอง เข้าเป้า สิบเอ็ด หลุดกรอบ เจ็ด โดนบล็อก สี่ ผ่านบอลไปทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง ผ่านบอลเข้าเป้า สามร้อยสามสิบหก ครั้ง เปอร์เซ็นต์บอลเข้าเป้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าสกัด สามสิบเอ็ด ครั้ง และเข้าสกัดสำเร็จ ยี่สิบ ครั้ง เปอร์เซ็นต์การเข้าสกัดคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็เป็น ห้า ข้อของว่าที่สตาร์คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเข้ามาเป็นขุมกำลังสำคัญช่วยทัพเรือใบในฤดูกาลนี้ แฟนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกับนักเตะคนนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน